สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูพี่ยุ้ยจะมาสอนเรื่องจำนวนนับ ไปกันค่ะ ไปชมคลิปวิดีโอกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับจำนวนนับ หนึ่ง ถึง สิบ และ ศูนย์ ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จำนวนนับสามารถเขียนได้ทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ เด็กๆ คะ มาช่วยนับนกกันนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ แอปเปิลมีทั้งหมดกี่ผลนะ นับไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับแครอทต่อเลยนะคะเด็กๆ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาดูจำนวนนับทั้งหมดไปพร้อมๆกันนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เด็กๆ คะ มาทบทวนความรู้ที่เรียนมากันนะคะ ยังจำกันได้ไหมเอ่ย มะม่วงห้าผล เต่าแปดตัว ดินสอสิบแท่ง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จำนวนนับง่ายไหมเอ่ย หมั่นทบทวนบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ชมคลิปวิดีโอแล้วนักเรียนพอเข้าใจไหมคะ ว่าจำนวนนับมีตัวเลขอะไรบ้าง ลองตอบครูดูสิคะว่ามีเลขอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนคิดออกหรือยังคะว่าจำนวนนับมีเลขอะไรกันบ้าง ลองบอกครูดูสิคะว่า มีเลขอะไรกันบ้าง เป็นยังไงสุดยอดค่ะนักเรียนตอบได้ วันนี้คุณครูจะไม่ทำกิจกรรมนะคะ ท้ายบทเรียน ให้เขียนลงในสมุดปกแข็ง เขียนจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์ ลงในสมุดปกแข็งหนึ่งหน้าหนึ่งตัว แต่มีสามแถวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเลขหนึ่งให้เขียนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอาราบิกหนึ่งไทย แล้วก็ตัวหนังสือพร้อมรูปภาพประกอบค่ะ นี่นะตัวอย่าง เป็นยังไงฝึกฝนเยอะๆ เขียนเยอะๆ นักเรียนก็จะทำได้ค่ะ สู้ๆนะคะนักเรียน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย